สนับสนุนโดย สายการบินทีเว ร้านอาหารคิมจู คิมจู Korean Royal Cuisine อาหารต้นตำรับราชวงศ์เกาหลี EDUPAC สถาบันสอนภาษาและแนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอาซ่าทุกคน ประเทศเกาหลีนั้นนับได้ว่าเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจมากมาย ภาษาเกาหลีก็เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่คนไทยให้ความสนใจมาโดยตลอด วันนี้มิล่าและรายการอาซ่าจึงขอแนะนำสถาบัน EDUPAC ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ซึ่ง EDUPAC เป็นสถาบันสอนภาษาเกาหลี และแนะแนวการศึกษาต่อในต่างประเทศที่น่าสนใจมากๆ เรียกได้ว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากจะเรียนรู้ภาษาเกาหลีอย่างมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ฟังจากมิล่าเล่าอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพ ไปฟังความน่าสนใจของสถาบัน EDUPAC แห่งนี้ จากคุณธนวัฒน์อัศววงศ์สันติ ผู้บริหารของสถาบัน EDUPAC ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
สไตล์การเรียนที่นี่นะครับ ก็คือว่าแตกต่างในเรื่องของคลาสจำนวนนักเรียนที่เป็น boutique style school นะครับ ซึ่งค่อนข้างจำนวนนักเรียนไม่เยอะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกนะฮะฟังพูดอ่านเขียนได้อย่างเต็มที่นะฮะเนื่องจากตัวอาจารย์และนักเรียนเนี่ยได้เเหมือนกับปฏิสัมพันธ์กันอย่างเต็มที่ ที่นี่นะฮะจะแบ่งเป็นทั้งครูไทยและครูเกาหลี ครูเกาหลีนะฮะเราจะต้องส่งสัญญามาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ส่วนครูไทยเนี่ยนะฮะทุกคนจะต้องเป็นนักเรียนทุนจากที่นู่นมานะครับ ทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนการสอนและวิธีการสอนเนี่ยที่เหมือนเกาหลีแท้เลย ไม่ใช่แค่นี้นะครับ ที่นี่เวลานักเรียนเนี่ยหยุดเรียนหรือว่าใด ๆ ก็ตามนะครับมี accident เนี่ยทางเราเนี่ยก็มีระบบออนไลน์นะครับในเรื่องของในการ ทบทวนนะครับแล้วก็ชดเชยทุกครั้งที่นักเรียนมาฉะนั้นน้องๆเนี่ย ที่ขาดไปหรือว่าคิดว่ามาเรียนที่นี่เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหนื่อยกับการตามคลาสนะครับเราเป็นที่แรกนะฮะแล้วก็ที่เดียวด้วยที่เมืองไทยนะฮะมีคนใช้บริการแล้วเยอะมากนะครับหลายร้อยคนเลยนะฮะซึ่งเป็น Interactive Program นะครับเเป็นใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งในนั้นจะเป็นครูเกาหลีเลย แล้วก็จะมี Interactive Translations นะครับเป็นภาษาอังกฤษด้วยทำให้น้องสามารถฝึกได้ทั้งสองภาษานะครับทางนี้นะน้องๆก็สามารถที่จะเรียนรู้จากตรงนี้ได้อย่างเต็มที่นะฮะในเรื่องของทุนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ถามกันมาเยอะมากแล้วใน Facebook แล้วก็ Active ตลอดเวลานะครับ คือประเภททุนของเราเนี่ยในการ support เนี่ยมีถึง ยี่สิบ กว่าทุนนะครับ แต่ละประเภททุนเนี่ยก็มีจำนวนทุนอีกมากมายนะครับทั้งด้านภาษานะครับ ปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก แล้วว่าแล้วก็การเรียน exchange หรือว่า transfer ต่างๆ ในประเทศเกาหลีเนี่ยที่น้องๆที่จะเห็นภาพนะครับ ถ้าน้องๆนะครับยังไงนะฮะต้องการรับคำปรึกษานะครับ ก็เชิญนะฮะในระบบทุนพัฒนาทุนของเรานะครับ ที่จะทำน้องๆให้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะได้รับทุนได้อย่างง่ายขึ้นนะครับ ผลผลิตที่น่าภาคภูมิใจนะฮะเด็กของเราแต่ละคนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะทั้งทั้งเรียนภาษาจากเราที่นี่นะฮะหรือว่าเรียนภาษาจากที่เกาหลีนะครับจากการแนะนำของเราทุกๆคนนะฮะผลผลิตเนี่ยที่เห็นได้ชัดเจนก็คือน้องๆหลายคนเนี่ยสามารถส่งทุนนะฮะได้ต่อนะครับเช่นล่าสุดนะครับ TOPIK การสอบระดับภาษาเกาหลีนี่นะครับน้องๆก็ทำได้ถึง เก้าสิบ ปลายๆนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นคะแนนที่สูงมากนะฮะทำให้เราเนี่ยค่อนข้างภาคภูมิใจว่านักเรียนของเราเนี่ยจบไปแล้วมีทั้งเรื่องของงานนะครับที่หลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเรียนเกาหลีทำไมนะครับเ, เรื่องของการเรียนนะครับและเรื่องของความมั่นคงอนาคตของเขาเนี่ยให้เข้าใจว่าเออเนี่ยนะกับคนรอบข้างว่าเกาหลีเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่เล่นๆอย่างเดียว
A to the O to the
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด แปด สี่ แปด แปด เก้า แปด ดับเบิลยู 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 ดอท เอดูแพคเลมองเด ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอดูแพคเลมองเด ค่ะ รายการอาซ่าขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่าน ร่วมกิจกรรมสนุกๆลุ้นรับ gift voucher ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากสถาบัน EDUPAC สำหรับลงคอร์สเรียนภาษาเกาหลี เพียงเขียนคำตอบเข้ามาว่า สัญลักษณ์ของสถาบัน EDUPAC คืออะไร ตอบคำถามผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาซ่าไทยแลนด์ ดอท ทีวี ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ของรางวัลรอคุณอยู่ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์รายการอาซ่าของเราด้วยนะคะ
넌 대체 뭐야? 네 맘이 뭐야? 이제 와서 딴소리. 남자는 다 그래, 사랑은 다 그래. 더 말해 빙빙 돌리지 말고.